นะครับทีนี้เด็กๆลองสังเกตตรงนี้นะครับจะเป็นสมการนี้ก็ตามหรือสมการนี้ก็ตาม นะครับเด็กๆลองสังเกตครับ แสดงว่าความสัมพันธ์กันระหว่าง M กับ S นั้นน่ะ มันสัมพันธ์กันแบบไหน สัดส่วนตรง นะครับนะแปรผันตรงนะครับเป็นแบบสัดส่วนตรงหรือเป็นแบบสัดส่วนผกผันครับ เด็กๆเรียนมาแล้ว สัดส่วนตรงต้องเป็นยังไงสัดส่วนผกผันต้องเป็นยังไง ไหนตอบดูสิครับ เนี่ยตอนนี้มันคูณกัน M กับ S คูณกันแล้วคงที่ครับ คูณกันแล้วคงที่ มันคือแบบสัดส่วนตรงหรือสัดส่วนผกผันครับ ลองนึกดูครับ ตอบตอบตอบเร็ว เรียนกันมาแล้วเร็ว เพิ่งไม่นานนี้เองด้วย เนี่ยคูณกันแล้วคงที่อ่ะ ทำไมตอบทำไมตอบกันไม่ได้ละจ๊ะ เป็นแบบผกผันครับ อ่ะงั้นครูขอทวนอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นแบบสัดส่วนตรงเนี่ย นะครับอย่างหนึ่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเพิ่มด้วยอย่างหนึ่งลดอีกอย่างลดด้วย เช่น จำนวนมาม่าที่ซื้อกับจำนวนเงินที่ต้องจ่าย สมมติมาม่าห่อละหกบาทเนาะ ถ้าเกิดว่าซื้อสองห่อ มันก็สิบสองบาท ซื้อสามห่อ มันก็สิบแปดบาท นะ ซื้อสี่ห่อมันก็ยี่สิบสี่บาท เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนห่อกับจำนวนเงิน สังเกตไหมครับ เอาจำนวนเงินตั้ง หารด้วยจำนวนห่อแล้วมันคงที่ เนี่ยจำนวนเงินเหตุการณ์ที่หนึ่งหารด้วยจำนวนห่อของเหตุการณ์ที่หนึ่ง ได้หก จำนวนเงินเหตุการณ์ที่สองหารด้วยจำนวนห่อเหตุการณ์ที่สอง ก็คงที่ ได้หก จำนวนเงินเหตุการณ์ที่สามหารด้วยจำนวนห่อเหตุการณ์ที่สาม คงที่ เออ ถ้าหารกันแล้วคงที่ก็คือแบบสัดส่วนตรงครับ นะ เมื่ออย่างหนึ่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งจะเพิ่มด้วยเมื่ออย่างหนึ่งลดอีกอย่างหนึ่งจะลดด้วย นะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่หารกันแล้วคงที่มันคูณกันแล้วคงที่ครับ แปลว่าเป็นแบบผกผันคือถ้าตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งต้องลดเช่นถ้า M เพิ่ม S ต้องลดครับ อ่ะลองนึกดูว่าถ้า M กับ S คูณกันแล้วคงที่ เป็นสองร้อยสี่สิบสมมุติเล่นๆนะ นะถ้า M เป็นสิบ S ก็ต้องเป็นยี่สิบสี่ นะ ถ้าเกิดว่า M เพิ่ม สังเกตไหมครับ S ก็ต้องลดใช่ไหมมันจะคูณกันแล้วได้สองร้อยสี่สิบได้เหมือนเดิม ถ้า M เพิ่ม S ลดเหลือแปด โอเคไหมครับ M เพิ่ม S กลับต้องลดลงเนี่ยคูณประเภทที่คูณกันและคงที่เนี่ยก็คือแบบพวกสัดส่วนผกผันอย่างหนึ่งเพิ่มอีกอย่างหนึ่งจะต้องลด นะครับ
ข้อมูลที่ได้จากการค้นหา
ไม่ได้ถาม อ่ะโอเค แปลว่าอะไร ลองเอาเอ่อ สมมติว่าอันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง เอส หนึ่ง อันนี้เป็น เอ็ม สอง เอส สอง นะ อันนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง เอส หนึ่ง อันนี้เป็น เอ็ม สอง เอส สอง สังเกตไหมครับ มวลเยอะ ระยะทางจะน้อย อันนี้มวลน้อย ระยะทางจะเยอะ เออ ถ้า เอ็ม สอง มากกว่า เอ็ม หนึ่ง นั่นแสดงว่า เอส สอง ต้องน้อยกว่า เอส หนึ่ง ครับ มันจะกลับกันนะครับ จะกลับกัน นะถ้ามวลมันเยอะแล้วระยะทางมันต้องน้อยครับ นะ โอเคตรงนี้คงนึกออกแล้วนะครับ ดังนั้นครูสมมติภาพขึ้นมาภาพหนึ่งแล้วเด็กๆลองตอบดูนะครับ เนี่ยสมมติอยู่อย่างนี้เลยโอ้โหระยะทางข้างนี้ นะสมมติว่าอันเนี้ยสามสิบเซน แล้วก็ระยะทาง ตรงนี้แค่สิบเซน สามเท่าตัวเลยใช่ไหมครับ ไอ้ฝั่งที่ระยะทางมันน้อยเนี่ยนะครับฝั่งที่ระยะทางมันน้อยเนี่ย มวลมันต้องมากกว่าหรือว่ามวลต้องน้อยกว่าอีกฝั่งครับ บอกดูสิ มวลของสีเหลือง จะมากกว่า หรือน้อยกว่ามวลของสีม่วงครับ ให้อันนี้มวลเป็น A นะอันนี้มวลเป็น B นั้น A กับ B ใครจะมากกว่ากันครับ ตอบตอบเร็วตอบตอบ เด็กๆต้องตอบได้สิจ้าเมื่อกี้เพิ่งอธิบายไป ฝั่งนี้ระยะทางน้อยใช่ไหม เพราะฉะนั้นมวลมันต้องเป็นไงกว่า เออ โอเคครับขอบคุณครับสุภนันท์ สังเกตเนาะ อย่างเงี้ย ระยะทาง มากกว่ากันสามเท่า แปลว่าน้ำหนักก็ต้องแตกต่างกันเป็นสามเท่าเนาะ น้ำหนักก็ต้องมากกว่ากันสามเท่า ตอนเนี้ย ฝั่งนี้ระยะทางมันน้อย แปลว่ามวลมันต้องเยอะครับ เยอะเป็นสามเท่าครับ A ต้องเป็นสามเท่าของ B เลยครับ A จะเป็นสามเท่าของ B เลย หรือบอกว่าเนี่ยถ้าเราเขียนเป็นสมการเนาะ A คูณสิบจะเท่ากับ B คูณสามสิบ เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับ B คูณด้วยสามสิบย้ายสิบมาหาร A เท่ากับ สามบี เห็นไหมครับ ระยะทางมันน้อยกว่าเขาสามเท่า มวลของมันก็เลยต้องเยอะกว่าเขาเป็นสามเท่า ตรงนี้อยากให้มองออกได้เลยนะครับอยากให้มองจุดนี้ออกได้เลย นะครับ หรือบอกว่าเนี่ยตอนนี้ระยะทางนะซ้ายเทียบกับขวานะ สมมติว่าเทียบซ้ายกับขวา ซ้าย ต่อขวา ถ้าเป็นเรื่องของ S นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ S ตอนนี้มันจะเป็นหนึ่งต่อสาม S ก็คือระยะทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของ M คือมวลก็ต้องเป็นสามต่อหนึ่ง อ่ะ เอาใหม่นะครับทีนี้ครูลองสมมติตัวเลขใหม่นะครับ สมมุติว่าช่วงนี้ สามสิบห้า นะครับแล้วช่วงนี้แค่สิบห้า อ่ะ มวลฝั่งนี้ เท่ากับ x มวลฝั่งนี้เท่ากับ y อย่างเงี้ยเด็กๆพอจะดูออกไหมครับ x กับ y ใครจะมากกว่ากัน ตอบครับตอบไม่งั้นเราจะเสียเวลานานเกิน ถ้ารู้แล้วไม่ตอบ เราจะเสียเวลานานเกิน มวล x กับมวล y ใครมากกว่ากันครับ อ่ะดูนะ ระยะทางฝั่งนี้เยอะ แสดงว่ามวลต้องน้อยครับ ระยะทางฝั่งนี้น้อยแสดงว่ามวลต้องเยอะครับ ตอนนี้ y มันต้องมากกว่า x ครับ y มันต้องมากกว่า x อีกทีนะครับ ฝั่งนี้ระยะทางเยอะฝั่งนี้ระยะทางน้อย ฝั่งนี้ถ้าเรื่องระยะทางนะ เพราะฉะนั้นพอเป็นเรื่องมวลครับมวลตรงนี้จึงต้องน้อย อันนี้ระยะทางน้อยแปลว่ามวลตรงนี้ต้องเยอะครับ อย่างนี้แปลว่า y มันจะมากกว่า x เอาแค่นี้ก่อนครับ ตรงนี้ดูออกหรือยังครับ ใครดูออกแล้วยกมือใครดูออกแล้วกดยกมือเลยครับ อ่าโอเค ทีนี้ ครูจะเปรียบเทียบระหว่าง x กับ y แล้วนะ ถ้าปกติเนี่ยเราต้องเอาไปเข้าสมการใช่ไหม x ต้องคูณสามสิบห้าแล้วก็จะไปเท่ากับ y คูณด้วยสิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ย x ส่วนด้วย y ก็จะเป็นสิบห้าส่วนด้วยสามสิบห้า แม่ห้าตัดก็เป็นสามต่อเจ็ด แสดงว่า x เมื่อเทียบกับ y เท่ากับสามส่วนเจ็ด นั่นแปลว่า x ต่อ y เท่ากับสามต่อเจ็ด มวลตรง x เนี่ยเป็นแค่สามส่วนมวลตรง y เป็นเจ็ดส่วน นะครับ นะ ถ้าเราเข้าสมการแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าสมการล่ะ ดูเอาตั้งแต่แรกเลย ดูเอาตั้งแต่แรกเลย สองฝั่งเทียบกันซ้ายขวา ถ้าเป็นเรื่องของ s คือระยะทาง มันจะเท่ากับซ้ายสามสิบห้าต่อขวาคือสิบห้า ซึ่งถ้าตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำแม่ห้าตัดก็เป็นเจ็ดต่อสาม เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเรื่องมวลนะครับถ้าเทียบเรื่องมวลนะครับ มวลก็คือตัว m นะครับ มันก็ต้องกลับกันครับ สามต่อเจ็ด ดังนั้นเนี่ย มวลฝั่งซ้ายจะเป็นสามส่วน นะ มวลฝั่งขวา จะเป็นเจ็ดส่วน คิดว่าแบบนี้พอเข้าใจพอจะ เอ่อให้มันเป็น การคิดที่เป็นอัตโนมัติในในสมองเลยได้ไหมครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มจะจับตรงนี้ได้ยังครับ ใครพอจะจับได้แล้วยกมือกดกดยกมือครับ โอเค เอาแล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปใช้งานกันเนาะ